ถ้าปลามันไม่
น่ารักมากเลยอ่ะว้าวมากินโลมา
ชอบ
แต่เธอชอบไหม
ชอบ
ชอบมากไหม ก็เธอดูให้มันเดินมาหาเรา
เขาบอกว่าไกลๆมันจะได้ถ่ายไม่ได้
เอามาใกล้ๆนี่แหละจะได้ถ่ายง่าย นู่นนู่นสีชมพูนู่น อ่า
ชอบไหมลูกชอบไหมทุกคนชอบไหม
ไม่ชอบพี่ชอบค่ะ
คะ
ไม่ได้มาใกล้ด้วยใกล้บ้าน
สีชมพูสีชมพู
ว้าวเยอะแยะเลย นู่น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 สีชมพูมาละ
Il est beau jaune.
อุ้ยว้าวอิลบูสเหรอ อิลบูสเหรอ นั่นนั่น ว้าวมาใกล้ๆแล้วเห็นไหมนั่นมาใกล้แล้ว
ใครไม่มาไม่รู้ว่าของใครของดี
โอ้ โชคดีมากเลยลูก มาใกล้ดูมัน ใจเย็นๆอาเธอชอบไหมลูก
เฮ้ย นั่นนั่นตัวนั้น
ว้าวอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ถ่ายทางนี้หน่อยเนาะ เวลาเขากินปลาที่มือ
ว้าว
ทันหรือเปล่า
ว้า วทันค่ะทันถ่ายวิดีโอไว้เลยค่ะ โชคดีมากเลยใกล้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 
มาลูกมา
เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยเยอะนะ ว้ายดูสิมาใกล้นิดเดียวเอง เดี๋ยวจะมาแล้วสองตัวสามตัวโอ้มาเป็นฝูงเลยอ่ะ
Comment ça se fait qu'il est blanc comme ça, lui?
ไม่เจอสิสิเพื่อ โอ้หลวงพ่อทวด
ขอบคุณนะคะ
Incroyable, ça.
ขอบคุณนะคะคนสวย
ที่นี่
คนสวยชอบไหม
โอ้วันนี้เรา lucky นะเห็นเป็นสิบเลย
ลัคกี้ป๊าป๊าชอบไหมคะ
อ้าว
ป๊าป๊าชอบมากค่ะ
ใกล้นิดเดียวเองอ่ะว้าว มาด้วยนู่นแล้วบ้าอูซี่แล้วไปกันนะ
Papa, là-bas, dis donc. Ah, dis donc, on a de la chance.
วิ่งในช่องอ่ะในช่อง ว้าตัวนี้ขาว ดูดิมาใกล้
ขณะนี้ออกัสกำลังมีความสุขกับการให้อาหารปลาโลมานะคะ
อืม พี่ภูระวังนะลูก พี่วันดูสิ
เดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งโยนให้เขากินที่มือลูกก่อน
ตาโยนลงไกลๆ
โนโนโนซีซีรีบองรีบองเอ้ยมันเล่นด้วยมันเล่นด้วยนะ
อุ้ยตัวใหญ่จังน่ะตัวนั้นน่ะ
มันเล่นด้วยนะมันเล่นมันเล่นหมดอิ่มเขาเล่นแล้วไอชูเว่ยเขาเล่นนะอ่ามันเล่นแล้ว อ๋อ
ขณะนี้ลูกๆกำลังสนุกสนานกับการให้